อืม
พี่พงษ์
ครับ
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนที่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็รักมาก
ก็ร้องไห้
ไม่พอ
ไม่เอา
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้รู้รู้ครับ
รู้ครับ
นั่น
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
อื
Sunny.
ม บายบายพี่แหลม
Cloudy.
อืมอืม ตัวอย่างสองต่อไป
Rainy.
ช่วงเน็ต
Cool.
ความเดิมตอนที่แล้ว King on A B C D
Windy. Cold. Snowy.
อืมอืม อืม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
หยุด
ดูดูดูฟังก่อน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 
ฟังก่อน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 
ก็อย่าไปเชื่อพี่ตูน
ไอเนี่ยโกหก
แสงสุดท้าย
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงจะพี่บอมพงความกังวลอยู่นั่นเอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไปออกไปสิไป
เออไปไปก็ได้เลย
ไป ออกไป
P. P. Pizza.
Pepperoni pizza. Pink pigs.
Puppies.
นะครับ
ศาสนสุภาษิตวันนี้
ชมซีรีส์ภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รักกันต่อเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ปา
สุขขังสะเทาได้ไหมรังยังมีสุขประเภทประชาก็ย่อมเป็นสุขเหมือนเดิมสิครับ
เพียงโสจติกันเดียวกันมีแต่ความเศร้าโศก
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปชมสีสันหลากหลายเหนือท้องฟ้าของนครซินจูในไต้หวันนะครับเป็นการแข่งขันว่าวนานาชาติโดยประชาชนท้องถิ่นรวมไปถึงชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์ญี่ปุ่นรวมถึงมาเลเซียต่างก็นำว่าวขนาดใหญ่ของตนเองขึ้นอวดโฉมกันลากันไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีค่ะ
บอกกันสักคำเป็นไรมาไม่เคย บอกกันสักคำเป็นไรค่ะหนังเรื่องนี้
จบข่าวแล้วติดตามชม
ถ้าทำงานด้วยความตั้งใจที่จะให้เกิดผลอันยิ่งใหญ่ คือความเป็นปึกแผ่นของประเทศชาติ ด้วยความสุจริตและด้วยความรู้ความสามารถด้วยจริงใจ ไม่นึกถึงเงินทอง หรือนึกถึงผลประโยชน์ใด ๆ ก็เป็นการทำหน้าที่โดยตรงและได้ทำหน้าที่โดยเต็มที่ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว